ไม่มีใครให้ดอกไม้หนูเลยค่ะ ไม่มีใครให้อะไรหนูเลย นี่หนูก็ซื้อเองสติกเกอร์หนูก็ต้องติดเองอะ
สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆโลกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะก็เดี๋ยวเรามาทำคลิปสำหรับคืนนี้เป็นของคนโสดก่อนความรักของคนโสดนะคะอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะคนมีคู่ก็น่าจะมาได้มาดูคลิปดึกๆนะคะส่วนคนโสดก็มาอยู่กับนุ่นนะตอนนี้นะคะ เราจะมาดูว่าความรักของคุณหลังจากนี้ค่ะจะมีใครดีๆเข้ามาบ้างไหมนะคะหรือคุณจะได้เจอใครพบเจอใครไหมนะคะหลังจากนี้นะคะเป็นคลิปแรนดอมเนาะ เอาใจคนโสดเป็นอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะแล้ววันนี้นุ่นก็โสดเช่นกันนะคะโสดเช่นเดียวกับเพื่อนๆเลยก็มาอยู่ด้วยกันนะคะ ใครได้เห็นคลิปตลกที่นุ่นทำหน้าคลิปไหมเอ่ยเป็นการเล่นสนุกๆนะคะเพื่อนๆ <coughs> หลังจากนี้คุณจะเจออะไร เขาบอกว่าคุณจะเจอความสามัคคีอะไรบางอย่างหรือว่า ในหมู่ของเพื่อนๆนะคะอาจจะ นำพานะคะความรักนะคะหรือนำพาอะไรดีๆมาให้คุณนะคะ คุณจะได้รับ อำนาจนะคะ คุณจะได้รับอำนาจหรือได้รับ ความเอื้อทรความดูแลเอาใจใส่แสดงว่าคนในอนาคตอะค่ะคนที่เข้ามาเนี่ยก็น่าจะเป็นกลุ่มเพื่อนๆหรือคนที่คุณรู้จักดีนะคะ ที่เข้ามาดูแลคุณนะคะ <coughs> ใส่ใจคุณนะคะนุ่นก็ไม่ค่อยมีเสียงนะคะ มาเฮลลิ่งดูแลจิตใจคุณเยียวยาคุณนะคะบางคน บางครั้งคนโสดที่เข้ามาดูคลิปนี้อาจจะเพิ่งพักฟื้นนะคะเพิ่งอกหักเพิ่งเสียใจนะคะเพิ่ง move on ก็ได้นะคะ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าตอนนี้ค่ะมันอยู่ในช่วงของการ ที่พยายามอดทนพยายามเก็บความรู้สึกนะคะ พยายามปรับสมดุลบางคนนะอาจจะไป ทำความเขาเรียกว่าอะไรเสริมสวยดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็ การยังชีพคุณจะไปใส่ใจเรื่องอาหารการกินหรือคุณรู้สึกว่าคุณจะผ่อนคลายมากขึ้นไม่ได้ซีเรียสเรื่องความรักแล้วพอคุณไม่ได้ซีเรียสเนี่ยคนที่เข้ามาจะเป็นคนที่เพื่อนๆคุณรู้จักหรือคนที่จะมาดูแลคุณอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักดีอยู่แล้วหรือเป็นกลุ่มกวนๆที่รู้จักกันนะคะ หรือว่ามันจะมีเหตุให้เข้ามาดูแลเยียวยาคุณนะคะ คนคนนี้อาจจะมาถามคุณว่าคุณเหนื่อยไหมอาจจะมาในช่วงที่คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยคุณรู้สึกแย่คุณไม่มีใครกำลังมีความทุกข์หรือกำลังอยู่ในช่วงของความเสียใจเนี่ยพื้นที่เล็กๆเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะเป็นคนเก่าๆเช่นเพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าหรือคนที่เคยหายหน้าหายตาไปหรือเป็นกลุ่มของเพื่อนๆหรือเป็นเพื่อนของเพื่อนก็ได้นะคะที่มาคอยเยียวยาคุณ คนคนนี้ค่ะเขาอาจจะเคยมีอดีตนะคะอาจจะเคยมีความรักแล้วก็เศร้าเสียใจมาผิดหวังมาเหมือนกันแล้วก็ได้มาเจอคุณนะคะ คุณจะรู้สึกว่าเวลาคุณหลับตาคุณจะรู้สึกผ่อนคลายนะคะแค่หลับตาคุณจะรู้สึกไม่ได้ซีเรียสนะคะหรือคุณจะอยู่กับเขาแล้วคุณเบาใจอ่ะคนคนนี้จะมาในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกเหงา ค่ำคืนที่ว้าเหวอย่างเช่นคืนนี้นะคะคืนวาเลนไทน์สำหรับคนโสดนะ คุณอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งอะค่ะที่เข้ามาเยียวยาคุณในขณะที่คุณเจ็บอกหักนะคะครั้งหนึ่งยังไม่ถึงตายเนาะ คุณจะได้รับการเยียวยาจากคนคนนั้นนะคะ <coughs> เผด็จเกิน คนคนนั้นอาจจะเป็นคนนิสัยที่แมนแมนห้าวๆไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะจะเป็นคนดูแลปกป้องคุณได้นะคะ แล้วจะเจอคุณจะเจอจากที่ไหน คุณจะเจอจากที่ไหนนะคะ เจอจาก สถานที่สังสรรค์สถานที่ท่องเที่ยวหรือว่า เจอจากงานผู้คนที่มีผู้คนเยอะๆนะคะหรือว่าอย่างที่บอกว่าเป็นกวนๆเดียวกันเพื่อนแนะนำให้หรือบางคนเจอจากออนไลน์บางคนเล่น เว็บออนไลน์อยู่ก็ได้นะคะหรือเขาอาจจะเห็นคุณคุณเห็นเขาผ่านโลกออนไลน์นะคะหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ อาจจะเป็นหัวหน้างานเป็นผู้ใหญ่นะคะหรือผู้ใหญ่แนะนำมาให้รู้จักหรือคนคนนี้อาจจะอายุมากกว่าคุณมากๆก็ได้นะคะ เหมือนว่าคุณอาจจะเจอคนคนนี้จากความฝันเคยฝันเห็นเขาก็ได้นะคะแล้วบังเอิญพอฝันปุ๊บแล้วมันมาเจอกันหรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนในใจคนในจินตนาการหรือคนที่คุณใฝ่ฝันไว้ซึ่งตรงกับสเปคคุณอะเนี่ยมันเหมือนว่าคุณจะเคยฝันถึงเขาอะมันมีเหมือนหรือถ้าคุณจะเจอเขาเนี่ยคุณจะฝันก่อนนะคะ แล้วมันจะมีการเดินทางคุณจะต้องปล่อยมือจากความสัมพันธ์หรือมีการโยกย้ายอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็จะมาเจอคนคนนี้ นะคะ แล้วดูนุ่นขอดูเพิ่มเติมนะ เขาจะมาบอกอะไรคุณคะความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาจะมาบอกอะไรคุณ เขาจะมาบอกว่าที่ผ่านมาค่ะถ้าคุณเจอกับคนที่ไม่เคยยอมรับผิดอะไรเลยนะคะไม่เคยยอมรับผิดทำให้คุณเสียใจออกบ่อยๆนะคะคนคนนี้เขาจะตรงข้ามกับคนคนนั้นนะคะเขาจะแบบว่าดูแลคุณอย่างดีเป็นคนจิตใจดีนะคะประหนึ่งนางงามรักเด็กนะคะ รักสุขภาพนะคะ อาจจะมีทั้งธาตุดินน้ำลมไฟอยู่ในตัวนะคะเป็นคนที่แบบปรับสมดุลตัวเองได้ดีมากๆนะคะ สมดุลชีวิตเนี่ยบางคนอาจจะแบบศึกษาธรรมะหรือรู้สัจธรรมของชีวิตอะ แล้วก็ วัฏจักรชีวิตเห็นปะคุณอาจจะเจอเขาจากการทำบุญด้วยก็ได้นะหรือคนคนนี้เป็นคนใจบุญนะ ความรักความสัมพันธ์นี้ค่ะจะช่วยในเรื่องของการตัดสินใจไม่ว่าเมื่อก่อนหน้านี้คุณจะต้องตัดสินใจคนเดียวหรือบางทีอยากได้ที่ปรึกษาอยากได้คนที่แบบช่วยชี้นำทางคนคนนี้เขาจะมาช่วยชี้นำทางความรักครั้งนี้ค่ะมันสามารถขยับขยายและจะทำให้คุณเจริญรุ่งเรืองกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเวลาอยู่ด้วยกันเวลาคบกันนะคะมันจะยิ่งทำให้แบบพากันเจริญเติบโตพากันก้าวหน้านะคะข้อความจากเขาถึงคุณนะคะเขาอยากฝากบอกอะไร ดูอยู่ไม่แน่เขาอาจจะดูคุณอยู่นะตอนนี้ รอจังหวะนะคะแล้วก็กำลังหาวิธีพยายามเข้าหาคุณ คนคนนี้อาจจะเคยนอกใจคุณหรือคุณเคยนอกใจเขาหรือเขาอยู่นอกใจของคุณคือนอกสายตาคุณไม่เคยสนใจเขาเลยก็เป็นไปได้นะคะแต่เขาอะรักคุณนะ เขาฝากบอกคุณว่าเขาอะฉันดูเธออยู่นะ แม้ว่าเธอไม่เคยสนใจฉันเลยแม้ว่าฉันไม่เคยอยู่ในใจเธอเลยก็ตามแต่ฉันก็พยายามนะสักวันหนึ่งฉันเชื่อว่าความพยายามของฉัน จะทำให้เธอใจอ่อนและทำให้ฉันสามารถพูดกับเธอได้อย่างภาคภูมิใจว่า ฉันรักเธอนะ นี่คือข้อความที่เขาฝากมาบอกเรามาดูตัวอักษรกันนะ ว่าตัวอักษรของเขาคนนั้นอ่ะมันจะมีตัวอะไรบ้างนะคะ ตรงไม่ตรงยังไงวันไหนถ้าคุณเจอใครคนนั้นแล้วอ่ะ มาเม้นหรือมารีวิวบอกนุ่นด้วยนะ คนคนนั้นอาจจะเกิดวันจันทร์นะคะชอบเครื่องประดับเนาะชอบสะสมเพชรพลอยก็ได้นะมีตัว W นะคะตัว M ชอกระเชอนะคะเจอบ่อยมาก หอหีบ ชอกระเชอ2ตัว ตัว C ค่ะ ตัว N หรือตัว Z ตัว S สอฤาษี ตัว D ตัว E ตัว Z นะคะ ตัว N ตัว P และตัว V ค่ะ เลขที่เกี่ยวข้องนะคะจะเป็นเลข7เลข11นะคะเลข26เลข36นะคะเลข10เลข22นะคะวันจันทร์ อังคารพุธพฤหัส ศุกร์เสาร์นะคะ ประมาณนี้นะคะขอให้คุณเจอความรักไวๆนะคะใครสนใจแหวนเสริมดวงความรักเสริมความปังเสริมความโชคดีซื้อให้ตัวเองก็ได้นะถ้าไม่มีใครซื้อเราต้องรักตัวเองก่อนเราก็ต้องหาสิ่งดีๆให้ตัวเองนะคะ189นะคะแอดไลน์มาสอบถามได้เลยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะขอให้เพื่อนๆเจอความรักที่ดีนะคะขอให้เจอรักอย่างกระทันหันคืนนี้ก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้เดินไปแล้วเจอความรักเนาะสุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะ บ๊ายบาย